สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม ปี 2568 การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะมีโชคมีลาภหรือไม่ และที่สำคัญเรื่องที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา จะมีทางแก้ทางออกไหมปัญหาต่างๆถ้าเข้ามาท่านจะแก้ไขได้หรือไม่มีโชคลาภด้านการเงินหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยนะคะเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาว ราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านเป็นคนที่มองการไกลนะคะคิดอะไรได้ไวมากไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาเก่งด้านการวางแผนนะคะผลงานโดดเด่นฝีมือดีไม่ว่าท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามโดยเฉพาะท่านใดที่ เป็นพนักงานบริษัทพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศต่างๆนะคะทำงานประจำนี่แหละค่ะข้าราชการช่วงครึ่งเดือนแรกนี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไขสิ่งใดก็ตามที่ท่านนั้นเคยวิตกกังวลใจหรือว่าอึดอัดใจมากนะคะเป็นทุกข์คือพูดง่ายทุกข์ใจมากๆกับเรื่องนั้นๆ จะมีทางแก้ทางออกปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไขยุติลงหรือ จะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆนะคะ บางท่านถึงขั้นที่ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีการขยับจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือว่าหัวหน้างานคนใหม่มีคำว่าจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆอย่างสิ้นเชิงนะคะอาจจะบางท่านท่านใดที่กำลังตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ หากที่ผ่านมาท่านสมัครงานไว้ทุกช่องทาง นะคะช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสได้งานทำถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไป นะหรือบางท่านอาจจะมีการยุติงานบางงานลงเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญกว่าและเป็นงานที่จะมีความมั่นคงกว่า งานที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ต่อมาช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นและฝันแม่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านท่านมักจะสัมผัสได้เสมอทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีแนะนำนะคะให้ท่านนั้น ให้ท่าน สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆฝึกนั่งสมาธิยิ่งจะเป็นการดีนะคะสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำ จะส่งผลกับท่านในช่วงนี้หากที่ผ่านมาท่านทำดีนะคะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องราวที่ไม่ดี อะไรก็ตาม คือพูดง่ายๆทำความดีละเว้นความชั่ว ความดีที่ท่านเคยทำมาจะส่งผลดีกับตัวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านนะคะท่านจะแคล้วคลาดและปลอดภัย ปัญหาหนักๆจะมีทางแก้ทางออกเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังถึง มืดคือพูดง่ายๆมืดมนหาทางออกไม่เจอเมื่อนั้นจะมีคำว่าปาฏิหาริย์มีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะการทำงานโดยภาพรวมแล้วถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านก็คือว่ามีคำว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น นะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่มากก็น้อยเตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะ ด้านการเงินของท่านเป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกนี้นะคะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เงินบางอย่างนะคะไม่เคยคาด หวังว่าจะได้มากลับได้มาที่สำคัญช่วงนี้นะคะตัวท่านเองก็ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้านการ หาเงินนะคะท่านจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือพูดง่ายๆ เงิน เมื่อใดก็ตามที่ท่านการเงินติดขัดมีปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะจะมีเรื่องราวอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับดวงชะตา การเงินยังคงหมุนเงินได้ท่านใดที่กำลังเครียดกลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่นะคะกลัวไม่มีเงินช่วยเหลือคนที่ท่านนั้นอยากจะช่วยขอให้ท่านนั้น ทิ้งความคิดนี้ไปได้เลยนะคะเมื่อถึงเวลาจริงๆท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้การเงินสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมจะไม่มีคำว่า อับจนหนทาง ทุกปัญหามีทางแก้ทางออกมีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงิน และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการเงินนะคะหมุนเงินได้อย่างแน่นอนค่ะค่าใช้จ่ายของท่านยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในครอบครัวนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถจะเพิ่มขึ้นจะมีเหตุการณ์ท่านต้องเสียเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะเช่นอยู่ๆบ้านมีปัญหาต้องซ่อมกระทันหันก๊อกน้ำเสียหลอดไฟขาดนะคะหรือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านชำรุด พังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนอยู่ๆก็รถเสียหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนหรือว่าจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุตรหลานหรือว่าบริวารคนในครอบครัวได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วงนะคะยังคงหมุนเงินได้ในช่วงระยะเวลานี้แต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิกมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆนะคะและที่สำคัญท่าน มีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียด้วยท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านใดที่ชอบสั่งสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านใดที่เป็นนักลงทุนช่วงนี้นะคะไม่เหมาะแก่การเสี่ยงนะคะหากท่านนั้นไม่มีความมั่นใจให้หยุดการลงทุนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบาได้เบาและต่อมาท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะหรือถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องซื้อสินค้าซื้อของเข้าบ้านอย่าเห็นแก่ของถูกท่านจะต้องเลือกดูหลายๆร้านนะคะหาก สั่งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือได้นะคะถ้าท่านเห็นแก่ของถูกระวังจะได้สินค้าที่ไม่ตรงปก สั่งเฟอร์นิเจอร์ ได้ อาจจะได้ สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะ หรือ สั่งหม้อหุงข้าวได้หม้อหุงข้าวเด็กเล่นอะไรประมาณนั้นขอให้ท่านดูให้ดีๆนะคะสำหรับท่านใดที่จะซื้อสิ่งของในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าจะมีเหตุการณ์ท่านเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียนะคะให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆโดยภาพรวมแล้วจะทำอะไรอย่าประมาทให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะการแก้ไขกับปัญหายังคงโดดเด่นเส้นแรงลางสังหรณ์แม่น แต่อย่าประมาทก็พอนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองด้านค่า มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างสุขภาพของท่าน ความรักก่อนแล้วกัน ความรักสำหรับคนโสดท่านใดที่เงียบเหงามานานนะคะปิดกั้นตัวเอง นะเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสนใจอะไรมาสักระยะหนึ่งละช่วงนี้นะคะ หัวใจของท่านจะกลับมาเบิกบาน ชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งท่านมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านนั้นถูกชะตานะคะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆอาจจะได้พบเจอกับ คนที่มาจากทางไกลมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ สำหรับท่านใดที่มีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันบ่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะสุขภาพของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงกันบ้างสุขภาพของชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ระมัดระวังความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับระวังอาการวูบบ้านหมุนนะคะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากสิ่งที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจอยู่นะคะถ้าท่านนิ่งๆมีสติท่านจะแก้ไขกับปัญหาทุกอย่างได้ดี นะคะให้พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างทำในสิ่งที่ชอบดูหนังฟังเพลงพาบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะอย่าพยายามสร้างพลังลบให้คิดบวกเข้าไว้นะคะเพราะดวงของท่านนั้นบอกได้เลยว่านับจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเหนือสิ่งอื่นใดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของท่านด้วยนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านร่ำรวยเด่นดังปังๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านนะร่ำรวยเด่นดังสวัสดีค่ะ